미안해. 내 실력을 보여주.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมนารากะกับน้องแพทด้วยนะคะคลิปนี้นะคะแพทได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะ มาบอกเล่าแนวทางเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้กัน ซึ่งเกมนารากะเป็นเกม Battle Royale แนวเจ้ายุทธภพสามารถจะไปเป็นทีม 3 คน หรือว่าโชว์ skill ความช่ำด้วยการโซโล่เดี่ยวก็ยังได้นะคะ แน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มจากตัวละครที่เราชอบกันก่อน
왜 이렇게 꾸물거리는 거야? 빨리 승리를 축하하고 싶은 데.
ตัวละครที่เราชอบเนี่ยเราก็เลือกมาได้เลยนะ ด้านซ้ายมือนี้นะ ว่าชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนกันนะคะ และแน่นอนนะคะ ถ้าหากคุณเนี่ยกดเข้ามาคลิปนี้ คุณเนี่ยจะต้องชอบคุโรมิเหมือนกับแพทแน่ๆเลย เดี๋ยวแพทจะมาบอกเล่านะคะว่าตัวคุโรมิเนี่ยควรจะใช้กิฟแบบไหน skill ไหนดีนะ เดี๋ยวแพทจะอธิบายสั้นๆ ให้ได้รับฟังกันนะคะคุโรมินะคะเป็นตัวละครสาย support เหมาะกับคนที่ชอบ heal เพื่อนในทีมเอามากๆนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะเล่นเนี่ยก็ขออนุญาตเริ่มกันที่กิฟกันก่อนแล้วกันนะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเล่นสไตล์ไหนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดให้แพทแนะนำเนี่ยให้ใส่เป็นเจ้าตัวที่ชื่อว่า Spirit จะเป็นการเพิ่ม Energy ในเกมนะคะ และอีกอันที่อยากจะแนะนำ Savagery มันจะสามารถเพิ่ม ulti ให้เรา เราจะได้ใช้ ulti ได้ไวขึ้น ส่วนสีม่วงนะคะ แนะนำ2อันนี้นะคะ มี Agility เนี่ยถ้าเราใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นการลดใช้ Energy ของเราเวลาที่เราหลบนะคะ หรือว่าใครที่ใช้มีดสั้นมันก็จะลด Energy ในการ dash ดีมากๆ ใช้อันนี้เพราะว่าแพทชอบเล่น dagger นะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น rune Resolve ถ้าใส่เพราะว่าถ้าเราใส่ rune นี้นะคะ ทุกครั้งที่เราโดนตีโดนกระทืบเนี่ย ulti เราก็จะได้ไวขึ้นนั่นเอง manage เอาว่าจะใส่กี่เม็ด ส่วนสีเขียวนะคะ สีเขียวแพทแนะนำ Energy Cap เต็มๆเลยนะคะ ก็คือไม้นั่นเองนะ ใส่ไปเลย 5 เม็ด Energy Cap เนี่ยถ้าเรามีเยอะๆ เราก็จะสามารถหนีได้ดอได้ เรียกว่าเหลือใช้ดีกว่า ไม่ได้ไวมาก เรียกว่าเหลือใช้ดีกว่า ส่วนสีฟ้านะคะอันแรกที่แนะนำจะเป็น Flight นะ Flight เนี่ยจะเป็น rune ที่ช่วยในการ grappling distance ก็คือระยะของการฮุกเนี่ยยาวขึ้นนะคะ ปกติแล้วมันจะค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึง ถ้าเราใส่นี้เพิ่มไปเนี่ยเราก็จะฮุกได้ในระยะที่ยาวขึ้น แล้วก็มีอันนี้ค่ะ Genius เนี่ยถ้าเกิดเราใส่ไปอะ skill cooldown มันจะมาไวขึ้น อันนึงอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้หรืออยากจะใส่ก็ได้ถ้าเกิดเราเป็นนักเสี่ยงดวงนะคะ นั่นคือ rune Miracle นั่นเองมันจะเพิ่ม luck 200 ในการแบบเปิดของเปิด rune อะไรอย่างนี้เผื่อจะได้ของดีของม่วง แต่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์การเล่นของทุกคนได้เลยนะคะ มาถึง skill ของคุโรมิเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบนะคะ เดี๋ยวพัชจะแนะนำทีละอันแล้วกันนะคะ แบบแรกเนี่ยตามวิดีโอที่เขาบอกมาเลยนะคะ คือถ้าเราใช้ skill นี้นะคะ เราจะต้องโยงสายไปหาเพื่อนก่อน แล้วถ้าเราคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นการ heal ให้เพื่อน เราเองก็ได้ heal ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเราคลิกซ้าย เราจะสามารถอย่างนี้นะคะ warp ไปหาเพื่อนที่เราโยงไว้ได้ แล้วก็เตะศัตรูที่อยู่รอบข้าง ส่วน skill ที่2เอาแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะเนี่ยจูงเพื่อนเหมือนกันนะคะ skill ที่2เนี่ยไม่ต่างตรงคลิกซ้าย เพราะว่าเราคลิกซ้ายไปยังไงก็ต้อง warp ไปหาเพื่อนเพื่อนไปเตะศัตรูรอบข้างให้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือก skill ที่2นี้นะคะ มันจะเป็นการเพิ่ม damage ให้เพื่อนที่เราโยงสายไว้นะคะ ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็นการลดความเสียหายที่ได้รับของเพื่อน คือถ้าเกิดเพื่อนโดนลุมกระทืบอยู่อย่างนี้นะ มันก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยโดน damage เบาลงนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเบาลงมากน้อยขนาดไหนแพทก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเซียนๆหน่อยเขาก็จะเอา damage ไปเพิ่มให้เพื่อนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเริ่มเบื้องต้นก็ skill นี้แหละ skill แรกเนี่ยแหละแหลมสุดแล้วนะคะ อันต่อมานะคะเป็น skill Ultimate นั่นเองนะคะ เป็น skill ulti ของคุรุมินั่นเอง ulti ของคุรุมิก็จะมีด้วยกัน 3 แบบเช่นเดียวกันนะคะ แบบแรกจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใช้ ulti ปุ๊บเนี่ยก็จะ heal เพื่อนรอบข้างแล้วก็ heal เราด้วย ซึ่งเพื่อนรอบข้างเนี่ยจะต้องอยู่ในวงนะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ในเกมเนี่ยมันก็จะมีวงรอบๆ ต้องอยู่ในวงเท่านั้น คือถ้าเกิดอยู่นอกวงก็จะไม่ heal แล้ว ultimate แบบที่2นะคะจะเป็นการเพิ่มเกราะเพื่อนๆในปาร์ตี้ที่อยู่ในวงเท่านั้นนะมันจะค่อยๆเพิ่มแบบนี้ อันที่3อันนี้ยอดฮิตเลย คือถ้าจะเอาไปเล่นเนี่ยก็ skill นี้ไปเล่นเหมาะมากๆ แนะนำสุดๆ แล้วก็ฮิตสุดๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องใช้วงเลย คือจะอยู่ที่ไหนก็ได้ เพื่อนจะอยู่ไกลเท่าไหนก็ได้นะคะ จะ heal ทั้งเกราะด้วย และก็เลือดด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะ heal ขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนเกราะเนี่ย heal ให้เต็มเลย อันเนี้ยฮิตมาก แนะนำให้เอาสิ่งนี้ไปใช้กันนะคะ
나한테 진 걸 영광으로 알라고. <laughs> 내 실력을 보여주지. 치유는 내게 맡겨. 미안해. 은양의 기운이 가득해. 쿠루미를 도와줄 수 있어? 치유는 내게 맡겨. 음향술에만 의존할 순 없어. 넌 정말 천재라니까.
어 둠의 힘 이
엄 청 편하 네.
모든 것을 멸하리라. 끝없는 고통에서 전율하라.
치유는 내게 맡겨. 나한테 진 건 영광으로 알라고. <laughs> 음향술에만 의존할 순 없어.
날 탓하지 마라.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแนะนำจากน้องแพทนะคะ ถ้าให้แนะนำการเล่นนะคะ ก็คงบอกได้แค่ว่าอย่าตายก่อนแล้วก็จูกให้เป็น <laughs> ส่วน skill การไปสู้กับคนอื่นเนี่ย ไว้ค่อยมาดู step แพทนะคะ ได้ใน stream สดที่ twitch.tv/patiizz นะคะ PATIIZZ นะจ๊ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะขอฝากโหมดใหม่ด้วยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ โหมดนั้นมีชื่อว่า Blood Sport หรือเรียกว่ากีฬาเลือด ซึ่งโหมดกีฬาเลือดเนี่ยก็จะเป็นโหมดการแข่งขันคล้ายกับแข่งทัวร์นาเมนต์เลยนะคะ ก็จะมีการแบ่งสายเลยนะว่าถ้าเราชนะคนนี้เราจะไปเจอคนไหนต่ออะไรอย่างนี้ ประมาณนี้แพทไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ เนื่องจากเขินมากการเล่นคนเดียวแล้วแบบว่า <laughs> ไปสู้คนเดียวโหดมากเลยนะ โหดมากโหมดนี้โหดมาก ถ้าใครแบบว่ารู้ตัวว่าตัวเองฝึกจนเซียนจนชำนาญแล้ว สามารถไปลองได้หรือใครที่ยังไม่เก่งก็ไปลองได้นะ มันไม่ได้แบบว่าห่างชั้นกันเกินไปเราไปลองได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปแนะนำตัวคุรุมิจากน้องแพทเอง ฝากไปเล่นกันเยอะๆนะคะ โหลดเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆเลยนะ นอกจากว่าเกมเขาเนี่ยจะดีแล้วเนี่ยแพทบอกเลยว่าแฟชั่นเนี่ยดีมากๆเช่นเดียวกันนะ ไม่มีไม่ได้นะคะ แฟชั่นแพทบอกเลย ไม่ไหวฝูน้องน่ารักมาก อันนี้คือพัดใส่หัวน้องคือพัดเกรียนนะอะไรพัดเปลี่ยนหัวให้ น้องเป็นแบบนี้นะคะอาศัยหน้ากากให้นี่ครบเซตละ แฟชั่นเขาคือของดีนะคะหรือใครที่ไม่ถนัดเล่นแต่ถนัดเสียเงินมาซื้อชุดก็ยินดีต้อนรับนะคะ เกมนี้สวยทุกตัว สวยทุกชุดด้วยนะคะ
내가 지배한다.
더러움을 베어내리라.
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ